สวัสดีครับผมเอ็มลาน Success นะครับ คลิปนี้จะมารีวิวการเปลี่ยนค่าต่างๆนะครับ ในจอ LUFI XS นะครับอ่ะสมมติเราอยากสลับค่านะครับผมจะรีวิวให้ดูนะครับ กดให้ดูนะครับ กดปุ่มนี้นะครับเมนู แล้วก็ Display Setup นะครับ แล้วก็ Item Setup บนสุดเลยนะครับ นี่มันก็จะเป็นแถบใสๆแบบนี้ เราก็เลื่อนไปว่าเราเปลี่ยนค่าไหนนะครับ นี่นะครับ ดูรอบความเร็วนะครับ อ่ะเราลองสี่แถวนี้บ้างนะครับสี่แถวนี้บ้าง นี่นะครับสมมติเราจะเปลี่ยนค่าบนก็เป็นแถบใสๆอยู่ข้างบนนะครับ แล้วกดเปลี่ยนนี่นะครับ กดเปลี่ยนได้เลยนะครับ ค่าอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ที่เราอยากดูนะครับ เราอยากดูค่าอะไรแล้วก็กดได้เลยนะครับ มันจะมีบอกนี่นะครับ เป็นภาษาอังกฤษบอกนะครับ ว่าอยู่ค่าอะไรอยู่นะครับ อืมอ่ะต่อมาแถวนี้มั่ง เห็นไหมกดปุ่มนี้ผมกดปุ่มนี้มันจะลงมานะครับ นี่นะครับ ว่าจะเอาเปลี่ยนแถวไหนอ่ะผมเปลี่ยนแถวล่างสุดนะครับอ่ะก็ขึ้นลงเหมือนเดิมนะครับ นี่ จะออกมาหน้าปกติกดปุ่มล่างสุด black นะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่คือการเปลี่ยนค่านะครับ ผมอ่ะเดี๋ยวลองมาหน้านี้มั่ง Display Setup นะครับ Item Setup เหมือนเดิมนะครับ จะเป็นแถบใสๆเราก็เลือกเลยจะเปลี่ยนช่องไหน อ่า ผมเอาช่องช่องนี้แล้วกัน ช่องนี้แล้วกัน แล้วก็เปลี่ยน นี่ครับ นี่ใครจะเอาค่าอะไรก็เลือกได้เลยนะครับ มีนาฬิกา มีทุกอย่างครับ แล้วแต่รถนะครับ เพราะแต่ละรุ่นจะวัดได้ไม่เท่ากันนะครับ เราก็เลือกเอาว่าเราจะดูค่าไหน ค่าไหนขึ้นบ้างนะครับผม อ่ะ ผมเอาค่านี้แล้วกัน run time อ่ะ run time คือเวลาสตาร์ทรถนะครับ อ่ะ เราจะ save ค่าแล้วก็ back เหมือนเดิม ก็จบ นี่นะครับ นี่คือการเปลี่ยนค่าในแต่ละช่องของเกจ LUFI XS นะ เปลี่ยนได้ทุกหน้านะครับ เปลี่ยนได้ทุกหน้า ลองหน้านี้ดู เห็นไหมมันก็มีสามช่องข้างบนใสๆอย่างนี้ เป็นโลโก้เหมือนกันนะครับ เป็นโลโก้ มาที่โลโก้แล้วก็เปลี่ยนอ๋อรถในฝัน รถในฝันแลมโบแลมโบอ่ะ แล้วผมขับโตโยต้านะครับ แต่ผมอยากรถในฝันแลมโบอ่ะประมาณแลมโบแล้วก็ back เหมือนเดิม อ่ะ ผมขับแลมโบแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ โอเคขำๆนะครับ ก็วิธีการเปลี่ยนค่าก็ประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากครับ ใครสนใจหรือติดปัญหาตรงไหน สอบถามผมได้นะครับ ตัวนี้ LUFI XS นะครับ ขอบคุณครับ